สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของคอร์สเรียน All in One นะครับ ก็ใครที่มี AutoCAD ตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึง สองพันยี่สิบสาม ก็เอามาดูตามกันได้เลยนะครับผม ก็วันนี้จะดูอีก สี่ ข้อนะครับ สี่ ข้อสุดท้ายก็จะมีอ่าสี่ข้อสุดท้ายในส่วนของบทที่ สี่ นะครับ ก็คือในส่วนของ Bend Curve นะครับ แล้วก็ Align นะครับ เอ แอล นะครับ แล้วก็จะเป็น Change Space Explode นะครับ สี่แบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ ผมก่อนอื่นมีสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับคอร์สเรียนที่เป็นเวอร์ชั่นตั้งแต่ สองพันสิบหก จนถึงช่วงของ สองพันสิบแปด นะครับ มีคอร์สไหนแนะนำ วันนี้แนะนำคอร์สเรียนนะครับ ในส่วนของ AutoCAD สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีสอนตั้งแต่ สองดี กับ สามดี อันนี้เป็นคอร์สรวมนะครับ เป็นคอร์สรวมก็คือในส่วนของเวอร์ชั่นนะครับ สองพันสิบเจ็ด มีทั้งจำหน่ายใน Lazada แล้วก็ในส่วนของ Shopee ด้วยนะครับ ผมก็ใครที่สนใจก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ หรือหาลิงก์ไม่เจอก็ผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโออยู่นะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะสั่งซื้อโดยตรงนะครับ ทุกคอร์สลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับผมไป ไปดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับ Bend Curve Bend Curve เป็นการต่อเส้นลักษณะของการต่อเส้นเราเคยเห็นในส่วนของการต่อเส้นแบบ extend นะครับ อันนี้ก็คือการต่อในลักษณะที่มีจุดที่มันจะต้องชนกันนะครับ จากนั้นก็จะมีการต่อในลักษณะของอาการหาเส้นที่จะชนกันในอนาคตนะครับ มันเป็นลักษณะเหมือนกับการสร้างเส้นขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นเส้นที่ชนกัน ก็คือการใช้งานของ Shift นะปุ่ม Shift แล้วก็กดปุ่ม Fillet ไป ทีนี้ในส่วนของ Bend Curve เนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเอาชิ้นงานมาต่อกัน แต่จุดที่ต่อกันเนี่ยนะครับ มันสร้างเป็นชิ้นงานใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือทำทำเป็นส่วนโค้งนั่นแหละ คือพูดง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นผมจะเราเลือกก่อนนะครับว่าชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะให้อยู่ในส่วนของ layer ไหน ซึ่งเดี๋ยว layer จะอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะสร้างอย่างไรกันบ้างนะครับ ผมจะตั้ง layer profile เป็น layer ที่จะใช้งานนะครับ มันก็จะสร้างเป็น layer profile ออกมา คือกดเลือก layer จากตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นโปรไฟล์จากตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกัน Bend Curve เนื่องจากว่าคีย์ลัดมันค่อนข้างยาวนะครับ อาจจะเลือกใช้นะครับคำสั่งจากแถบ modify นะครับ แล้วก็เลือก Bend Curve ในแถบ modify เนี่ยนะ แถบ modify ตรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆคล้ายๆกับในส่วนของตัวที่อยู่ด้านบนแต่บางครั้งนะครับ มันอาจจะหายากกว่านะครับ หายากกว่าหาง่ายกว่าก็อาจจะเป็นไปได้แต่บางบางครั้งมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ในเรื่องของคำสั่งตัวนี้นะครับ หรือเลื่อนเมาส์มากดที่ปุ่มนี้แล้วก็ไปที่ Bend Curve ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะคลิกชิ้นงานนะครับที่ Bend Curve กดที่ปลายนะใกล้ๆปลายนั่นแหละหนึ่งครั้งสองครั้งมันจะต่อมาเป็นเส้นนี้ ชิ้นงานตัวนี้นะครับออกมาเป็นชิ้นงานตัวใหม่นะครับผมซึ่งทำลักษณะแบบต่อเป็นโค้งเป็นสัดส่วน ไม่ใช่สัดส่วนสิทำเป็นโค้งนั่นแหละออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือเป็นชิ้นงานใหม่ออกมานะครับ อันนี้ก็เอาไว้ต่อชิ้นงานแบบไม่ต้องการเป็นลักษณะของอ่าเหลี่ยม ถ้าเป็น fillet ใช่ไหมครับ กดบน shift ค้างไว้ก็ต่อ ก็ต่อมันจะชนกันแบบนี้ คล้ายๆกับ Extend แต่ Extend ถ้าไม่มีปลายทางให้พุ่งชนมันไม่ต่อนะครับ ไม่ใช่กระทิงแดงนะฮะ พูดเล่นนะครับ Extend ถ้าไม่มีปลายทางให้พุ่งชนมันไม่ต่อ แต่ fillet ต่อนะครับ แต่ต่อแบบเป็นเหลี่ยมนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัว bend curve bend curve ต่อเป็นลักษณะของ curve เป็นส่วนโค้งนะครับ คล้ายๆประมาณนั้นนะครับผมอ่ะไปดูหัวข้อถัดไปนะครับ Align เอ แอล ตัวนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ Align เอาไปใช้งานอะไร คือ Align เนี่ยนะครับ มันมีทั้ง Align สาม ดี ด้วย เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงในหลักสูตร สาม ดี นะครับ แต่เนื่องจากว่าการหมุนในลักษณะของแนวแกน x แกน y เนี่ยนะฮะ แกน x แกน y เนี่ย ชิ้นงานอาจจะอยู่ในทิศทางนี้ แบบนี้ โจทย์ต้องการให้ชิ้นงานมาต่อกันณตำแหน่งนี้ นี่นะฮะ เอาชิ้นงานตัวนี้มาต่อที่ตรงนี้ โดยการใช้ bend curve อ่ะ A L อ่ะไม่ใช่สิ align เออ A L กด A L ไป enter ไปนะครับ ลืมให้ดู A L เนี่ย align จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ modify ใน modify ตรงนี้แถบ align เนี่ย มันอยู่ใน สาม ดี operation เลย แล้วก็กดตรง align นะฮะ ดังนั้นพิมพ์ เอ แอล ง่ายกว่านะครับ คลิกที่ชิ้นงานหรือคุมไปที่ชิ้นงานเนี่ยนะครับ คลิกขวากำหนดจุดต่อกันคือตรงปลายเส้นนี้ ลากมาใส่จุดที่อยากจะต่อคือตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ ลากมาใส่ที่ตรงนี้ ถ้าสองเส้น ถ้าต้องการต่อแค่สองเส้นนี้คลิกขวาแล้วกดเย็ดไป โปรแกรมมันจะเอาชิ้นงานมาพุ่งเสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ชิ้นงานมาพุ่งใส่ที่ตรงนี้ แต่ถ้ามีสามจุดนะครับผมตรงเส้นกลับนิดนึง ถ้าเราเลือกสามจุดล่ะสามจุดนะครับ กรณีเลือกสามจุดเนี่ยแทบจะไม่ต้องกดเย็ดกดโน เพราะว่ามันค่อนข้างจะชัวร์ มันก็จะจับชิ้นงานมาเลย ผมจะให้ดูในลักษณะของสามจุด สังเกตดูนะครับ เส้นนี้นะครับ มันจะมาแท็กเข้าที่ตรงนี้ ชุดนี้กับชุดนี้ แต่ตรงนี้ระบุกึ่งกลางนะ อ่ะดูนะ ถ้าผมอยากจะหากึ่งกลางก็คือหากึ่งกลางของสองเส้นนี้ อ่ะดูใหม่นะครับ เอ แอล Enter ไป กลุ่มที่ชิ้นงานคลิกขวากดที่จุดเดิมคือเก่า ต่อที่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ชิ้นงานตรงนี้ต่อที่ตรงนี้ นี่นะครับ ชิ้นงานตรงนี้นะครับเนี่ยฮะผมกดปุ่ม shift ค้างไว้คลิกขวา Meet between two point ผมเลือกจุดนี้กับจุดนี้ โปรแกรมจะเลือกตรงนี้แล้วผมก็มาใส่ที่ดูนะครับ มันจะอยู่ตรงเส้นปลายเส้นของตัวนี้ ผมก็มาใส่ที่ตรงนี้ นี่นะฮะนี่ครับ อ่า ติดเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมฮะ ติดไปบริเวณเส้นนี้นะครับ ชิ้นงานจะวางทันทีเลย ลักษณะเหมือนการกำหนด สาม จุดพอแล้วมันก็วางให้เลย แต่ถ้า สอง จุดนะครับ เราต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งข้อเสียนะครับของการใช้งานคำสั่ง align นะครับ ข้อเสียของการใช้งานคำสั่งนี้มีไหมมีเหมือนกันนะครับ คือข้อเสียของมันถ้าสมมุติว่าชิ้นงานนะครับ มันวางอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ มันวางอยู่ข้างนอกแบบนี้ แล้วเราอยากจะจับมันไปวางใส่จุดอื่นๆ ซึ่งไม่ได้กำหนดขนาดยกตัวอย่างเช่นผมเอาชิ้นงานตัวนี้ออกมานะครับ copy ออกมาแบบนี้เนาะนี่นะครับ แล้วสเกลมันไม่ตรงกับแบบนะครับ ผม stretch ออกไปสมมตินะฮะดึงออกไปอย่างนี้นะฮะเปิด auto mode ผมดึงมาประมาณนี้นี่ครับ มันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันไปกำหนดจริง ๆ ซึ่งตรงนี้มันจะต่อเข้ากับชุดนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าลองใช้ A L ใหม่นะ A L Enter นะครับ คุณมีงานไปคลิกขวา ต่อที่เส้นนี้นะครับ นี่คือกัน อันนี้ก็คือกัน นี่นะครับ คลิกขวาแล้วกดเย็ดไปเลย ตัวนี้มันจะต่อกับตัวนี้ได้ แล้วโปรแกรมจะขยายสเกลครับ น้องๆ มันจะขยายสเกลนะครับ มันขยายสเกลออกไป จุดนี้เอามาต่อตรงจุดนี้ได้ไหมอ่ะลองดูนะนะครับ A L A L Enter ไปนะครับ คลิกไปที่ชิ้นงาน คลิกขวา นี่นะครับ มาใส่ตรงนี้ นี่นะครับด้านบน มาใส่ตรงนี้คลิกขวาแล้วกดเย็ดไป โปรแกรมก็จะจับตัวนี้ลงมา แล้วจะย่อขนาดมันลงมา ดังนั้นชิ้นงานมีสิทธิ์ย่อหรือขยายก็ได้นะครับ ดังนั้นต้องระวังนิดนึงในเรื่องของงานการใช้คำสั่ง align นั่นเองนะครับผมไปดูตัวถัดไป change space ปกติแล้ว change space เนี่ยนะครับ เราเอาไว้ย้ายงาน จากหน้าสีดำไปหน้าสีขาว หน้าสีดำกับหน้าสีขาวใน AutoCAD เราเข้าใจความหมายของมันคือหน้าสีดำ Model Space หน้าสีขาวคือ Layout Paper Space นั่นเองนะครับ ในหน้าสีดำในหน้าโมเดลก็คือตรงนี้ ในหน้ากระดาษมันก็คือพวกนี้นี่นะครับ เอ สี่ A อะไรก็ช่างเนี่ยครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นหน้ากระดาษนะครับสมมติว่าผมเอาเลือก เอ สาม มาอันนี้หน้ากระดาษ เอ สาม นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการย้ายงานจากหน้า Layout ไปที่หน้ากระดาษ ดังนั้นมันฟังดูงงๆไหมเอ๊ะเราจะย้ายมันไปทำอะไร นะครับ เราจะย้ายไปทำไมในเมื่อเราเขียนในหน้าโมเดล ถูกต้องครับ ปกติเลยเราจะไม่ย้าย แต่มันมีจำเพาะเจาะจงคือต้องการ title block เนี้ยเอาไปไว้ที่หน้ากระดาษ แล้วต้องการจะ plot on scale เออ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะ on scale ยาก ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปแย้งนะว่าใครที่เขาทำในหน้าโมเดลได้สเกลอันนั้นผมไม่ไปแย้งหรอก นะฮะ คือถ้า AutoCAD เนี่ย มันอยากให้ทำสเกลเนี่ยในหน้าสีดำมันจะทำ กระดาษตรงนี้มาทำอะไร คิดเอาเองแล้วกันนะครับ คือมันจะทำกระดาษมาทำไมตรง paper เนี่ยขนาด SketchUp มันยังต้องมีเลยนะฮะ SketchUp มันต้องแยกเลยนะฮะ เป็น layout ต่างหากเลยนะฮะ มันเป็นเงื่อนไขของงาน draft อะงานสายออกแบบ มันจะต้องมีจุดที่เขียนแล้วก็จะต้องเอาไปตั้งสเกลหรือพอร์ตนะมันเป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนกัน AutoCAD ก็เหมือนกัน แต่เนื่องจากว่า AutoCAD มันเป็นโปรแกรมแม่ เป็นโปรแกรมแรกเริ่ม มันก็ทำในตัวของมันเลยก็คือคุณเขียนเสร็จคุณก็เอามาที่กระดาษมาสร้างกระดาษจากตรงนี้ นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ ไปดูกันเลยนะฮะ ดูกันก่อน ผมจะย้าย template ถ้า template เนี่ยมันไม่ได้เป็นชุดเดียวกันแบบนี้ ให้เรากรุ๊ปเขาก่อน หรือทำเป็นบล็อกก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือกรุ๊ปไว้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ไปที่ เอ สาม ครับ นะฮะ กด Zoom Extend จากตรงนี้ ถ้าหา Zoom Extend ไม่เจอก็ดับเบิลคลิกที่ scroll ตรงกลางรูปมือเนี่ยสองครั้งโป๊ะขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็กด Paper นะครับ เพื่อให้ชิ้นงานอยู่แบบนี้ กด Zoom Extend หนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ จะเอาเฉพาะ Title Block ขึ้นมานะฮะ อย่าลืมนะครับแบบฝึกหัดนี้ในแบบฝึกหัด All in One เนี่ยผมเซตกระดาษไว้แล้ว นะครับ เซตกระดาษไว้แล้ว Change Space มันพิมพ์ยากผมไปที่ Modify เลยกด Change Space จากตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งโบ๊ะให้คลิกขวา มันจะส่งตัว Title Block ไปที่กระดาษ ใช่ไหมฮะ จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นมาที่กระดาษตัวนี้ที่เราเซตใหม่แล้วลองกด Paper เวลาเราซูมงาน Title Block จะไม่มีการขยับครับผม เห็นไหม ดังนั้นตัวงานก็จะเข้าสเกลเลยเช่นผมต้องการพอร์ตหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็จะมาเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือ on scale เลย นะครับ พอร์ตมันก็จะเป็นแบบนี้ทันทีนะครับ อันนี้คือวิธีการ change space ส่วนใครที่สอบถามเข้ามาว่าเฮ้ยแล้วแล้วจะพอร์ตได้เลยไหมโอเคไหมอันนี้พอร์ตได้เลยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า มันยังไม่ได้ อ่าตอบโจทย์หรือยังไม่ได้อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะครับ จะร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนไหนเราต้องย้าย นะครับ เราต้องย้ายตัว viewport เออ นี่ นะครับ เอามาไว้ข้างใน คลิกไปที่เส้นตรงนี้นะครับ นี่คือเส้น viewport กด delete ไป นะครับ แล้วสร้าง viewport ใหม่นะครับ กดไปที่ layout เลือกสี่เหลี่ยมแบบ rectangular กดไปที่ตรงนี้ลากไปที่ตรงนี้ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ตั้งเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าซะ นะครับ แล้วก็ปิดปุ่ม grid ไป นะครับ แบบนี้ อันนี้คือดีที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ เวลาขยับงานเนี่ย ตัวงานมันจะเลื่อนไปแบบนี้ แล้วจะเห็นตัวงานโปร่งอยู่ข้างหลังอะ่ะ ดังนั้นต้องทำแบบนี้นะครับ เป็นเห็นตัวงานโปร่งข้างหลังแบบนี้ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวย้อนให้ เดี๋ยวย้อนให้ดู นะครับ เดี๋ยวย้อนให้ดูนิดนึง อ่านี่สมมุตินะครับ นะครับหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าแต่ทีนี้มันออกไปเงี้ยเห็นไหม อันนี้ก็หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าเองเหมือนกันแต่เนื่องจากว่ามันไม่ได้บดบังมันไม่ได้สร้างเส้นบดบังไง นะครับดังนั้นต้องลบ ตัวนี้ออก เนาะลบออกไปแล้วก็ค่อยเข้ามาสร้างในพื้นที่ที่ต้องการจะโชว์งานแล้วก็ให้มันบดบังนะครับในส่วนของ template อ่าในส่วนของ title บอกไปซะนะครับก็แค่นั้นเองนะฮะหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า เห็นไหมต่อให้มันเลื่อนมาอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ มันก็จะบดบังตัวงานเห็นไหมฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็คือ change space ใช้กรณีประมาณนี้แหละครับนะครับผมคือนอกเหนือจากนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันไม่เคยใช้ <laughs> เอาไปใช้กับอะไรบ้างแต่ก็แต่ก็ย้ายงานนะความหมายคำจำกัดความคือย้ายจาก ไอตัวหน้าสีดำมาที่หน้ากระดาษแค่นั้นเองนะครับผมไปดูคำสั่งสุดท้ายเด้อ คำสั่ง explode นะครับ open ขึ้นมา ดูนิดนึงคำสั่ง explode คือการแยก ชิ้นงานนะครับการแยกชิ้นงานชิ้นงานสองตัวนี้อันนี้คือกรุ๊ป อันนี้คือบล็อกนะครับความแตกต่างของเขาเป็นแบบนี้ กรุ๊ปเนี่ยนะครับเราจะไม่ explode คือ explode มันยากมันแตกไม่หมดหรอกให้เราเลือกใช้ ungroup แทน นะครับอันนี้มี group ungroup นะครับอันนี้เป็น group ungroup เนาะส่วนใหญ่จะใช้สองตัวนี้คือกรุ๊ป อ่ะ ungroup ไปนะครับตัวนี้จะแยกเป็นชิ้นงานแบบนี้ถ้าต้องการจะคุมเขาเป็นเดียวกันก็กดกรุ๊ปไปแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ explode หรือ ex เนี่ยหรือ x enter เนี่ยคือตรงนี้ลักษณะการแยกชิ้นงานแบบบล็อก นะครับแบบบล็อกก็ นะครับเราสามารถพิมพ์ x enter ไปแล้วก็คลิกที่ชิ้นงานคลิกขวาชิ้นงานจะแยกบล็อกออกจากกัน และในกรณีเส้นที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับพอพิมพ์ x enter ไป คลิกที่ชิ้นงานโบกให้คลิกขวามันจะแตกออกเป็นเส้นแบบนี้ นี่นะครับอันนี้คือ explode นะครับน้องๆเป็นคำสั่งที่ใช้งานค่อนข้างง่าย นะครับเดี๋ยวจะมีคำสั่งแยกย่อยอื่นๆนะเช่นคำสั่ง group คำสั่ง block edit block อ่า rename block นะอันนี้ก็จะเอามาอธิบายให้น้องๆได้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จบในส่วนของ บทที่สี่นะครับสำหรับเบรกนี้นะครับผมก็เช่นเดิมเนาะก็วิดีโอคอร์สเรียนที่แนะนำวันนี้ก็เป็นคอร์สเรียน AutoCAD สองพันสิบเจ็ด สอง ดี และ สาม ดี นะครับแถมให้เลย กับราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ใน Shopee และก็ Lazada นะครับราคาเท่ากันส่วนใครสนใจอยากจะสั่งซื้อโดยตรงติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็กศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่งหรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามนะใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวออนไลน์ผ่าน TeamViewer นะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในบทที่ห้าสวัสดีครับ